บัดนี้ ก่อนสิไกลกันนี้กะบ่มีน้อยอย่างแล้วสิแถมพรสอนทรง อานิสงส์เด้อส่วนนี้ให้ไปสี ว่าสองทาง นะให้แก่ดวงวิญญาณพอคำผู้ลาดเหล่า พอท้องสุกลาดเหล่า ผู้เพิ่นตายนอไปแล้ว ว่ามาเด้อ
มาเด้อพ่อเด้อแม่นจะอยู่ฝากฝ่าน้ำแม่เจ้าขี่เหือมาแม่นจะอยู่ตรงหน้าให้เจ้าขี่มาผายมาหับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกและหลานเจ้าได้เฮ็ดให้ทำให้ในมื้อนี้วันนี้เด้อพ่อเด้อ
พอคำพูพอท้องสุกเอ้ยมาเอาบุญไปจาง ย่างขึ้นเบิ่งถึงสวรรค์ เอาไปฝันนรกให้มุนเพ ถ้าไหล มัง มาเอาบุญไปจาง โยมพี่บานท่านผู้ใหญ่ พอคำผู้พอท้องสุขเอ้ยจ้างให้เพิ่นพาไป เมืองมีมันผ่านป่าไปคอยท่า อยู่สวรรค์นี้ ว่ามาเด้อ
มาเด้อพ่อเด้อ มาซะมื้อนี้วันนี้มาเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกและหลานได้เฮ็ดให้ทำให้ในมื้อนี้วันนี้เด้อพ่อเด้อพ่อคำพูลาดเราเอ้ย
ให้เจ้าขี้สร้างมา รับเอากองบุญ มาเอาไปเป็นทุน ทรงหนุนไปเมือง ฟ้า พอคำพูพอทองสุขเอ้ยแต่เจ้าตายโน อายนะ กายาเจ้าไฟได้เผาย่างจุดจีเหลือตั้งแต่อาทิ มีแต่หูบทายเจ้าพอให้มวน ลูกเต้าหลานเจ้าได้นั่งเง พอคำพูพอต้องสุขเอ้ยบัดบ้านเพิ่นไปให้กะยังหูว่าเต่ามา นะบัดบ้านเพิ่นไปนะ เพิ่นกะยังโน เต่าคงละย้ำพอตายไปแล้ว พอคำพู พอท้องสุขเอ้ยเจ้าสิอยู่จังไดเด้ คำแรงลงกะคง มีดลูกคิดเห็นบ่มี แล้ว แม่นพอไปนอใส่แล้วบ่เห็นแววบ่เห็นไง สร้างมาป่าลูกเต้าไว้ให้ไทยบ้านเพิ่นนั่งมอง พอคำพูพอท้องสุขลาดเหล่าเอ้ยเดี๋ยวนี้ญาติพี่น้องเพิ่นได้แต่งดอกผ้าเวนเคนพระสงฆ์ในยอมา เชิญเอาดวงวิญญาณ เจ้า ให้เจ้ามานอกินข้าว กับลูกสาวลูกสาย กับหลานเจ้า ให้อิ่ม อิ่ม พอคำพูพอต้องสุขเอ้ยขันแม่นกินอิ่มแล้วโต เจ้าอย่าด่วนเมื่อ นา โอ้ความตายไม่น่าเลย จะเข็นค่า อยู่กันมาหลายสิบปีมีสุขสันต์ มา จุราชมาพรากทานไปจากกัน โอ้ วันวานยังหวานอยู่คู่เชยชม โอ้ ลมจ้า ช่วยพัดพาข่าวนี้เถิดจงบังเกิดแก่พ่อคำภูพ่อทองสุขลาดเหล่าผู้ห่วงหา บอกลูกหลานคิดถึงพ่อทุกเวลาหยาดน้ำตา คนอยู่หลัง ยังอาวรณ์ พ่อคำผู้พ่อต้องสุขเอ้ยขันเจ้าอยู่ภาคพื้นขอให้อวยขึ้นกาบอย่าได้ไปไล่หลับดอกที่บุญอยู่ทางนี้นะธรณีอยู่ทางใต้ไขประตูเปิดปองทรงเอาดวงวิญญาณนะพ่อคำผู้พ่อท้องสุขลาดเราคอยนี้แล้วให้เล่าเฝ้าว่าเต่ามานะขันเดือนมืดให้เจ้าขี่มาซ้ำว่ามาเด้อขันเดือนดำให้เจ้าขี่มาพายกายน้ำโนนมาไว ไว อีพ่อเอ้ยขันเจ้า มาแต่ทิศใต้อย่าค้าพื้นดอกแผ่นดิน มือนี้ญาติพี่น้องทวินห่วงอาวรหาญาติกาวงวานกะเล่าขาดเพียงพร้อม ว่ามาเด้อมาน้ำเสียงของงานฉลองของตีทรง ของตีดังมงมงหากได้ยินเด้อแล้วนั้นวิญญาณเจ้าให้เต่ามานะเอาในตอนนี้ดวงวิญญาณพ่อคำผู้ลาดเหล่าพ่อต้องสุขลาดเหล่าคงสิมาโนฮอดแล้วในตอนนี้สิเบาบอนอาวสาน เทศทรงดวงวิญญาณพ่อคำผู้ลาดเหล่า พ่อท้องสุขลาดเหล่าผู้เพิ่นตายนอไปแล้วไป สวรรค์สาเด้อ ไป สวรรค์สาเด้อต่อจากนี้ คงเหลือแต่ความหลัง โน โน ความดียังอยู่ในใจสิบ่ลืมลง ได้ พอตายไปกะคงไก่แต่เพียงร่าง คำสั่งสอนลูกจำจือพอคำพูพอท้องสุขเอ้ยถือว่าผมเด้อเทพป่ามาเอาเจ้าว่าตาวคืน นาบ่อนเคยยืนมองเคยเบา ละเฮือนบ่อนเจ้าเคยนอนสิเหลือไว้ในหัวใจ คันละแม่นคิดทอดเจ้ากะสิเบิ่ง ให้วิญญาณพอสบายถึงสวรรค์สันฟ้าวิมานกว้างอย่าห่วงหยัง ลูกสาวลูกสายพ่อคำผู้เอ้ยพ่อของเฮาตายละเด้อเด้อลูกลา ให้เจ้าหักแพงกันเด้อคำเด้อมีแนวใดสำคัญ ให้คอยจะหาลือ เบา พอเฮาตายไปแล้ว พี่หักน้องน้องหาง พี่ลูกพ่อเอ้ย สร้างคุณงามความดีให้ทำบุญเด้อญาติน้ำจนชาวบ้านได้สาลืมนะลูกสาวลูกสายพ่อคำพูพ่อท้องสุขลาดเล่าเอ้ยยับเข้ามาน้อไก่ไก่ ลูกหลานพ่อคำพูพ่อท้องสุขเอ้ยยับเข้ามาน้อไก่ไก่ พ่อสิสั่งอำลา ถึงบุตรีบุตตาพ่อลาเด้อ คำ ย ให้ฮักกันเพียนตัวมือลูกพ่อทั้งหญิงสายศาสตร์นี่บุญพ่อบ่หลายเลยมาตายได้ตาวขึ้นสวรรค์ ฟ้า ลูกสาวลูกสายอีพ่อเอ้ยถ้าหากมีนอสา นา พ่อสิกลับคืนมา เอิ้นหา ลูกอยู่วน วน อีลาบักลาพ่อเอ้ยศาสตร์นี่เด้อพ่อไป ก่อน อย่าอาวรณ์นำพ่อเด้อ พ่อขอให้ลูกเจริญ สู่คนเด้อ โอ้ โอ้ยพอลา เด้อ